นี่นี่แกคงรู้จักแมท ภีรนีย์คงไทยนักแสดงชื่อดังสาวสวยแล้วนะแต่แกรู้ไหมว่าเธอทำธุรกิจอะไรถ้ารู้แล้วอ่ะจะร้องว้าวสุดยอดมาก เธอเป็นนักแสดงสาวลูกครึ่งชื่อดังที่กวาดรายได้มามากกว่าเจ็ดหลัก แมท ภีรนีย์นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะอ๋อหน้าตาสวยลูกครึ่งไงเธอได้เข้าเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่สิบสามปีตามคำชวนของโมเดลลิ่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเออเดินเดินไปแล้วเจอนะและมีผลงานสร้างชื่อให้กับเธอก็คือ ครีมอาบน้ำสบู่รักคู่กับพี่อ้ำพัชราภานั่นแหละต่อมาก็มีโอกาสได้เข้าช่องสามแล้วก็มาเป็นหนึ่งในกลุ่ม Power Tree รุ่นสอง แล้วก็มีละครต่อมาเรื่องนาลีสีชมพูต่อมาก็ได้รับบทนำ จากละครมณีดินและชมพู่แก้มแหม่มละครในสังกัด เมกเจของนกจริยาแล้วก็เป็นหนึ่งในแก๊งเฟอร์บี้ที่มีสมาชิกเป็นนางเอกดังช่องสามนะ มีห้าคนคือ แมท แต้ว เต้ย มิ้นและมิวถือว่าเป็นตัวท็อปของช่องสามทั้งนั้นเลยนอกจากนั้นนะ แมทก็มี งานในวงการให้แฟนคลับได้ติดตามกันเธอยังเป็นเจ้าของธุรกิจ การค้ากระทรวงพาณิชย์ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลครบวงจรของ เกรเดนดาต้า พบว่ามีรายชื่อแมท นั่งเป็นกรรมการบริษัทสองแห่งด้วยนะ แล้วก็ บริษัทเนดิกคอสเมติก ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้เสริมความงาม บริษัทโคโค่แบรนด์ เธอมีรายชื่อเป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทนะทำธุรกิจเกี่ยวกับสร้างความบันเทิง การแสดงของนักแสดงพิธีกรงานโฆษณา นี่แหละสาวแมทที่เธอก็ไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวเธอก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ประกอบกิจการอีกหลายแห่งด้วย โอเค ถ้าชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีที่มาพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า